วันนี้ผมพามาดูแว่นกันแดดของ Shimano ในรุ่น Aerolite พอมาเปิดดูข้างในครับ ก็จะเจอของสี่รายการเลย อย่างแรกก็จะเป็น notepad ไซส์นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ อย่างที่ สอง ก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับผมของตัวแว่น Shimano ตัวนี้นะครับ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นตัวแว่นกันแดดเลยตัวนี้ แล้วก็อย่างที่ สี่ เป็นถุงผ้านะครับผมตัวแว่นก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สี สีแรกก็จะเป็นสีฟ้า สีแดง แล้วก็สีที่สามนะครับผมก็จะเป็นสีดำ ปลายขาจะเป็นยางซิลิโคนทำให้กระชับและโค้งรับกับรูปหน้า วัสดุมีน้ำหนักเบาและมีความยืดหยุ่นสูง ตัวแว่นออกแบบให้มีความ aerodynamic นะครับผมโค้งรับกับรูปหน้าและหมวกกันน็อก อีกทั้งยังเพิ่มมุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้น ตัว notepad สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างง่ายดาย ตัวเลนส์เลือกใช้เป็นเลนส์ RIDESCAPE High Contrast เลนส์ที่จะดึงสีให้สดมากยิ่งขึ้นและเห็นรายละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวเลนส์กัน ยู วี สี่ร้อย เคลือบสารกันรอยขีดข่วน กันน้ำเกาะ และทนต่อแรงกระแทก และน้ำหนักเบาเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้เราจะมาลองใส่กันให้ดูนะครับผมว่าใส่แล้วเข้าขนาดไหน ตัวแว่นเนี่ยมาในราคาพิเศษเพียง พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไงขอฝากน้องไว้ด้วยนะครับ